เทคโนโลยี 3D Printing ยังคงเป็นจุดขายในตลาดรองเท้า กับ 2 คอลเลกชันใหม่จากแบรนด์ SNEAKER ชั้นนำอย่าง Nike และ Adidas ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตในส่วนของเทคโนโลยีการผลิตรองเท้ากันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรองเท้าหลายๆ รูปแบบก็เริ่มนิยมใช้การขึ้นรูปด้วยวัสดุรูปแบบเดียว ไม่ว่าจะเป็นยาง EVA ยางพารารูปแบบอื่นๆ ซึ่งรองเท้ารูปแบบนี้นะครับก็จะมีความง่ายต่อการรีไซเคิลมากขึ้น เนื่องจากไม่มีวัสดุผ้าเข้ามาผสม ซึ่งปัจจุบันนะครับแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มีการคิดค้นสูตรของวัสดุให้มีความเบาและยืดหยุ่นสูง เพื่อให้ผู้ใช้งานได้สวมใส่ได้อย่างสะดวกสบาย และอีกหนึ่งเทคนิคการผลิตรองเท้าในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือเทคนิค 3D Printing ซึ่งถึงแม้เทคโนโลยี 3D Printing อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่รองเท้าที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี 3D Printing อาจจะยังไม่คุ้นชินในตลาด ซึ่งล่าสุดนะครับทาง Nike และ Adidas ก็ได้เปิดตัว SNEAKER collection ใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี 3D Printing ซึ่งทาง Nike นะครับก็ได้เปิดตัว Nike Air Max 1000 ซึ่งคอลเลกชันนี้ของ Nike นะครับผลิตเกือบทั้งหมดด้วยเทคโนโลยี 3D Printing โดยมีการร่วมมือกับบริษัท Sellafield ผู้เชี่ยวชาญด้านการพิมพ์รองเท้า 3D ซึ่ง Air Max 1000 รุ่นนี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Nike Air Max 1 รุ่นคลาสสิกในปี 1987 และคาแรคเตอร์เด่นๆ นะครับ ยังมีการโชว์ Air Unit ที่อยู่บนพื้นรองเท้าบริเวณด้านหลัง และส่วนอื่นๆ ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยี 3D Print จากวัสดุรูปแบบเดียว ซึ่งยังคงทำให้ผู้ใช้สวมใส่สบาย และมีความยืดหยุ่นสูง รวมถึงพื้นรองเท้านะครับ ก็ออกแบบให้มีการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม ซึ่งรองเท้ารูปแบบนี้นะครับ ก็สามารถรีไซเคิลได้ง่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากสังเกตรูปแบบดีไซน์ของ Nike Air Max 1000 รุ่นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่เท้าเราสวมลงไป จะมีขนาดกว้างกว่ารองเท้าปกติ ซึ่งจะมีการปรับรูปแบบของ shape หรือว่ารูปทรงของรองเท้า และมีการปริ้นลวดลายซ้อนกันเป็นชั้นๆ เพื่อสร้างลวดลายให้กับพื้นผิวรองเท้า ส่วน SNEAKER collection ใหม่จากเทคโนโลยี 3D Printing ของ Adidas นะครับ นั่นก็คือ Adidas Climacool 24 ซึ่ง Adidas นะครับ ก็ผลิตรองเท้าที่ใช้เทคโนโลยี 3D Printing มาได้พักใหญ่แล้ว แต่รุ่นแรกๆนะครับ จะใช้เทคโนโลยี 3D Printing แค่ส่วนของพื้นรองเท้าเท่านั้น ซึ่ง collection Adidas Climacool 24 จะมีความแตกต่างออกไปนั่นก็คือ เป็นการใช้เทคโนโลยี 3D Printing ขึ้นรูปทั้งหมด ซึ่ง collection Adidas Climacool นะครับ ก็เปรียบเทียบได้เท่ากับ Nike Air Max ซึ่งจุดเด่นของ Adidas Climacool Collection นะครับ จะช่วยเพิ่มการระบายอากาศ และทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเมื่อเวลาสวมใส่ ในส่วนการออกแบบรองเท้า Adidas Climacool 24 จะเป็นการใช้ลวดลายตาข่าย เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับการสวมใส่ และในส่วนที่เท้าเราต้องรับน้ำหนักนะครับ จะมีการปริ้นให้หนากว่าส่วนอื่น ซึ่ง Adidas Climacool 24 Collection แรกผลิตเพียง 1,349 คู่เท่านั้น และอาจจะมีคอลเลกชันถัดไปในอนาคต เนื่องจากมีคนอัพราคา resale เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.